ไปครับไปครับไป วันนี้เราไม่ใช่ว่าโง่เราไม่ใช่ว่าเซอร์ ไม่ต้องคุยกันจะชักกันเลย เราไม่ใช่ว่าฉันแค่หยุดไปก็อยากจะไปให้เธอ ที่อยู่มันนั้นไปตลอดไม่กลับมา ที่อยู่มันนั้นไปตลอดไม่กลับมา เบื่อแล้วตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้มันลำบากก็ต้องลา จะร้ายใจเบา ปล่อยทิ้ง ทิ้งกันอย่ามีเยื่อใย ตัดใจให้จบอย่าอยู่อย่าเป็นผู้คน เจ็บปวดที่เราไว้ใจ ยอมทนเหนื่อยใจไม่มา อยากจบปัญหาแล้วไปจากกันส่วนฉันคนนี้ ก็คงเศร้าใจไม่นาน อย่าทำสงสารแค่นี้ฉันแต่ใจ ก็เขารวยกว่าแต่ว่าใจที่ให้เธอมันไม่บางมีแต่ยังนะเอาไว้เป็นพัตราหัวใจก็เป็นนักเลงหัวใจเราไม่เคยหวั่นไหวแค่จะใช้สตางค์เงินไม่มีไม่สนใจไม่จนสยามจริงจังและใจให้เธอ อยากเป็นแฟนเธอแต่คนไม่มีทางเพราะเราไม่เจียมเสนอ ดูถูกจังเลยคนให้เราก็ผมเป็นทางจนแต่เจ๋งก็เป็นนักเลงหัวใจเราไม่เคยหวั่นไหวใครจะใช้สตางค์เงินไม่มีไม่สนใจไม่จนสยามจริงจังแต่ใจให้เธอ เธอเจอกันกับฉันนะคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอยังไงครับ คิดถึงฉันไหม เมื่อเราต้องห่างต้องชินอย่างนั้น ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องเร็วหรอกอยากถามแค่ ฉันมันคนเดินไม่ใช่หนุมานอาจจะอายคนนั้นก็พูดตรงๆไม่ใช่ประมาณฉันเป็นคนเดินดินอาจจะดูของแก แต่ในใจไม่แล้วจะรักก็รักไปแล้วก็รักจนตาย รักจนตาย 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 อยู่อย่างนี้ก็อยู่อย่างนี้ผมก็เป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้คิดว่าดีคิดว่าจริงคิดว่าจริงสัมผัสได้ ก็เหมือนเดิม ปีสองพันแล้วแล้วก็แล้วแล้วกัน เหมือนใบไม้ใบเดียว ที่หลงเหลือไว้ในป่า ฉันต้องการเก็บเอาไว้นานๆฉันต้องการเก็บเอาไว้นานๆจงอย่าเอาไป สิ่งเดียวที่ขอไว้ อย่าเนื้อแย่งเธอ จะสั่งไปใครจะสั่งมาใครเป็นคนออกคำสั่ง คุณจะสั่งใครผมไม่อยากฟังผมไม่ชอบเสียงดังๆไม่ใช่วัวดีนะของผมมันไม่ใช่ควายดีนะ เพราะมันไม่ใช่แมว ที่น่าเอ็นดูเชื่อฟัง การเป็นพระเอกการมันไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ คุณมาสั่งผมผมไม่ยอมนะผมประชาธิปไตย ผมมันไม่ใช่วัวดีนะ ผมมันไม่ใช่ควายดีนะ เพราะมันไม่ใช่แมว ที่น่าเอ็นดูเชื่อฟัง วุ่นวายอะไรกันที่นี่ วันวันวันเวียนอยู่แถวนี้ เรื่องปืนอะไรกันครับจองเวรไปถึงไหน แต่ไปเสียเธอ ที่สูที่ชอบที่ชอบเธอ ที่สูที่ชอบที่ชอบเธอ อย่าเป็นเวรเป็นกรรมบอกมาเลย จะจองเวรไปถึงไหน โลกที่มองฉันสวยกว่าเดิม มากมายตั้งแต่ ฉันได้เจอเธอ สัมผัสของเธอ ชื่อ ทำให้ฉันว่าเธอคือฝัน ที่เป็นจริง ที่ใจผู้หญิงคนนี้ เฝ้าหามานาน
เธออยู่ไหน เธออยู่ไหน เธออยู่ไหนเห็นมันไหมเห็นมันไหมใครเธอมาช่วยบอกหน่อย เป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เพียงยังมีใครใจ ของเธอ หากพอจะมีให้ฉัน ขอแค่เพียงยังมีใคร ที่ ห่วงใยกัน
ยอมทุกอย่าง ทุกทาง ก็ยังทำกันได้
ไม่มีจุดหมาย
ฉันกลายเป็นหุ่น
ไม่มีแก่นสาร
คนแต่ก็เหลือแค่ร่างกายแต่ไม่มีความฝัน ฉันกลายเป็น ในพื้นดิน แล้วลืมมันให้สิ้นไปจากใจเสียคนนี้ ใครจะมีสตางค์ก็มีไป ใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจ ใครจะคอยกันกันไปไหน ใครดูเหมือนกิ้งก่า คนไขว่และคว้ากันไป ไม่ขอ ยึดเหนี่ยว เธอมีใจจริงแท้และมีความหมายเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ใจคนวกวนวุ่นวาย เคยทำให้ฉันนั้นยิ่งต้องทุกข์ทน
ได้เจอ ว่าเธอยังเคียงข้างกัน ฉันก็พร้อมจะหาในใจ ก่อนถูกเธอทิ้ง ฉันต้องการอะไร อย่าทำให้มันยากไป เรื่องไม่รักไม่รักจบเลยว่าเธอจะเคยเป็นใคร จะผ่านอะไรมา ขอจงอย่าเป็นกังวล นี่คือคนของเธอ
เราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย จะไปหาไปให้ไกลๆจะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลไปเพื่อเธอให้เธอกลับมาเป็นดวงใจ
ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเฟรเชียนเกม ไทยกล้วยไทย เกมทรีบาบา น้องหมีเอกเดอะไวท์ ปีเตอร์คอปไดเรนดัล
ยู่ยี่
ขอบคุณพี่หนึ่งจักรวาล ขอบคุณวงโมเมนต์แบนด์
ขอบคุณ MrFox Music Band
ขอบคุณแสงสีเสียงภาพ
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ พวกเราพี่น้องได้กอดกัน จริง ๆนะครับ ซึ่งก็โอกาสที่ได้รวมตัวกันอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ ยากมาก ครั้งนี้เราได้กอดกันจริงๆ คือได้ได้กอดพี่ได้กอดพี่ๆน้องๆกัน ซึ่ง Rock Brothers มันก็คือครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งนั่นแหละครับ ซึ่งวันนี้มีมีคนที่ก่อตั้ง ร่วมก่อตั้งกันมากับ Rock Brothers ตั้งแต่
ครับ
ซีซั่นแรกเลยก็คือพี่แมวมาร่วมด้วย
ปีห้าเก้า
นะปีห้าเก้า พี่แมวมีอะไรจะบอกพี่ๆน้องๆไหมครับ
เมื่อกี้ถามว่าฟิตกันมาขนาดไหน
อ่า
โอ้โห ทั้งกายทั้งใจฮะ เรื่องร่างกายไม่ต้องห่วง เพราะว่านอกจากพวกเราจะแข็งแรงกันดีอยู่แล้ว เรายังมี เด็กรุ่นใหม่ที่แบบเรียกได้ว่าโคตรฟิตอ่ะ
จริงหรือเปล่าพี่ พี่แน่ใจว่าพวกผมฟิตนะ
เอา
ฟิต
ฟิตอยู่ฟิตอยู่ฟิตอยู่
มาแสดงมาแสดงพลังร็อกให้พวกเราได้ชมกันนะ แล้วก็เรื่องของหัวใจแน่นอนว่าพวกเราทุกคนมาด้วยใจที่แบบเต็มร้อยเกินร้อยในการที่จะมามอบความสุขให้กับแฟนๆของเราในครั้งนี้นะครับ
แล้วก็มีน้องชายของเราซึ่งมาล่าสุดครับ
ครับ
ล่าสุด
สวัสดีทุกคนครับ
เอ่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
อาแซมโอ้
เนาะ
ย
น่าจะถามถึงพี่ยี่นะ เพราะว่าเป็นโอกาสสำคัญมาก
พี่หาย ไม่ไม่ไม่เจอนาน
ไม่เจอนานแล้วก็ไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตนานไม่ได้ร่วมงานกับ พี่ๆนานน้องๆคือแบบ
กี่กี่ปีคะเนี่ย
คือแบบว่าเด๋อไปเลยอะค่ะแต่ว่าก็สอบมียี่สิบอะมียี่สิบอะ
กี่ปีคะ
โอ้โห
ค่ะมียี่สิบอะอืม
แล้วพี่บิลลี่อะค่ะกี่ปี
กี่ปีอะไรครับ
ที่ได้ขึ้นเวที
อ๋อก็ สักพักแล้วครับ ส่วนใหญ่เราจะเป็นแต่งานตามผับตามบาร์อะไรโอกาสที่จะมารวมตัวเล่นกันงานใหญ่ๆนี่ถือว่าก็พิเศษแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ แล้วก็กับยี่นี่ก็จะรู้สึกว่าพิเศษหน่อยเพราะว่า จำได้ว่าตอนที่ยี่แสดงภาพยนตร์เรื่องแรก
ใช่
ก็มาแสดงภาพยนตร์ที่ผมเคยเล่นเป็นพระเอกในสมัยนั้นเป็นหนังของอรุณรณภพ
ใช่ค่ะ
นะฮะตอนนั้นนะเรื่องครั้งนี้โรคจิตไม่อยู่
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวนะเป็นเป็นพระเอกนางเอกกันเหรอ
สมัยนั้นนะ เออนางเอกจินตลาครับ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ครับครับอันนี้เขาก็เป็นแบบเฟชชี่ตอนนั้น
ผม อ๋อเหรอโอ้ย
ครับเขาเป็นดาราแบบสดใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อื ม
แล้วก็เนี่ยวันนี้ได้มาร่วมงานกัน
เราได้มาร่วมงานเนี่ย
เกือบเกือบอิจฉาแล้ว
ครับก็เป็นสามสิบกว่าปีนะ
อืม
แล้วน้องๆอะค่ะ
ว่านานมาก
เอาใครก่อนดี
น้อง
เอกก่อนไหมครับ
พี่เอกครับ
น้องเล็กสุด
ยังไง
มีอะไรมาปล่อย
ก็ซิงเกิลใหม่เลยครับ แล้วก็เป็นโอกาสดีมากๆที่พี่ๆมอบโอกาสนี้ให้น้องเอกมาโชว์เพลงใหม่บนเวทีนี้เล่นเปิดเลยครับ เป็นที่ภาคภูมิใจของวงตระกูลมากครับ เพราะว่า จริงๆ ถ้าบ้านผมไม่น้ำท่วมผมมีเทปแทบทุกคนอยู่แล้วฮะ
ไม่บ้านน้ำท่วมไปเหรอ
เดี๋ยวเราเอาจากพี่
น้องเจดครับน้องเจดครับ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาร่วมแจมกับพี่อีทนะครับผมก็ ว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบว่า ไม่คาดไม่ฝันแล้วกันจะจะเกิดขึ้นในชีวิตนะครับเพราะว่าพี่ๆแต่ละคน ที่วันนี้ที่ผมได้มาร่วมงานคือ ฟังเพลงเห็นในทีวีตั้งแต่เด็กฟังเพลงในวิทยุตั้งแต่เด็กๆนะครับวันนี้ได้มาร่วมงานก็ เป็นเกียรติแล้วก็เกินความฝันตัวเองมากๆนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาปลดปล่อยพลังเสียงว้ากกับพี่อีทนะครับยังไงรอติดตามแล้วกัน
นี่
แต่แต่ผมคงวักตามน้องไม่ได้นะครับ <laughs> ให้น้องวัก ก็เป็น
ใส่กัน
ก็เป็นสไตล์ที่ชัดเจนมากครับผม
ค่ะจากคอนเสิร์ตแบบนี้มันทำให้ความทรงจำเก่าๆกลับมายังไงบ้างผ่านเพลงที่มันดังๆ แล้วก็เราจะเห็นว่าพี่ๆอ่ะคัดเพลงที่มันเคยเป็นที่รู้จักมากๆเลยของตัวเองมาเล่น
ครับ อันนี้พี่บิลลี่ดีกว่า
ก็วันนี้ก็จะให้ให้มีอะไรพิเศษนะครับในหมายถึงว่าก็มี selection ของเพลงที่ อ่าเพลง วันนี้ผมเตรียมมาในบางเพลงเนี่ยไม่ได้ร้องมาถึงนั่งเช็คพศดูแล้วเนี่ย สามสิบสามปี
โอ้โห
แล้ววันเนี้ย
ผมยังไม่เคยฟังผมก็ได้ฟังครั้งแรกเหมือนกัน
เอ่อแบบว่าเล่นเล่นครั้งสุดท้ายที่ เอ็ม บี เค Hall แต่วันเนี้ยเอากลับมาให้ให้ฟังกันเพราะว่าถือว่าเป็นโอกาสพิเศษครับ มันจะไม่เหมือนกับอ่าโชว์ที่เราไปเล่นกันเป็นประจำตามตามผับตามบาร์อะไรอย่างเงี้ยแต่เพลงฮิตก็มีนะครับ แต่ว่าอยากเลือกให้ ให้ทุกคนก็ได้ได้กลับมาฟังเพลงในในในยุคที่เราไม่ได้มีแต่เพลงฮิตเราก็มีเพลงที่ ฟังดูแล้วมันเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันอยู่เหมือนกันก็เลยอยากจะเล่นให้ฟังขอบคุณครับ
ผมมีเพลงที่อยากฟังมากๆ ผมไม่ได้ฟังนานแล้ว ชายคนหนึ่ง
เฮ้ย
พีเตอร์พีเตอร์พีเตอร์เตรียมอะไรมาบ้างวันนี้
ก็มีเพลงครับ มีเพลงแล้วก็มีใจเกินร้อยอยู่แล้วครับ คือจริงๆแล้วต้องบอกว่า คอนเซ็ปต์ของ Rock Brothers อะครับ มันเป็นอันที่แบบว่าหยิบขึ้นมาแล้วปั้นให้เกิดในในในคอนเซ็ปต์นี้ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องราวที่มันมีอยู่แล้วนะครับ คือในกลุ่มร็อกเนี่ยก็ทุกคนก็สนิทกันอยู่แล้วเอ่อหลายๆคนก็รู้จักกันตั้งแต่ก่อนเอ่อออกอัลบั้มด้วยซ้ำอย่างเงี้ยครับแล้วผมเจอพี่แมวตั้งแต่ตั้งแต่นู่นเลยครับ
ตั้งแต่ผมยัง
ยัง
ยังแก้ผ้าวิ่งอยู่
อ่าเกือบเกือบครับเกือบเกือบส่วนพี่อีทนี่ก็สมัยวงปลายเล่นที่ฮอลลีวูดอะไรเงี้ยตั้งแต่ยังไม่ได้ออกนะใช่ใช่ผมยังเกาะขอบเวทีเชียร์อยู่หน้าเวทีอะไรเงี้ยครับก็ นั่นแหละครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะสื่อถึงว่าความผูกพันที่มันมีกันอยู่แล้วนะครับในภายใต้คำว่า Rock Brothers นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นอะไรนะครับเวอร์ชันเวอร์ชัน
Episode สาม
episode สามนะครับ episode สามซึ่งเอ่อก็มีเรื่องราวดีๆครับแล้วก็มีพี่น้องอีกหลายๆคนที่วันนี้ไม่ได้มาแต่ว่าก็จะมีโอกาสที่จะได้วนเข้าออกกับโครงการนี้ครับ
มาถึงน้องเจดไอ้น้องน้องเอส
ครับ
เอสก็หลายๆคนรู้จักกล้วยไทยอยู่แล้ว ก็เป็นครั้งแรกที่พวกพวกเราพี่ๆได้อยู่บนเวทีกับน้องเอก
ครับ
เจดน้องเอกเออน้องเอสด้วยเออเอสกล้วยไทยครับ
ก็อยากจะบอกว่าตอนไหนที่ผมไม่ได้ร้องกับพี่บนเวที ผมขอไปตะโกนร้องเพลงทุกเพลงของพี่บนเวทีแล้วกันไอ้บนหน้าเวทีแล้วกันนะครับ เพราะว่าทุกคนเป็นไอดอลของของพวกผมอยู่แล้ว แล้วก็ผมร้องเพลงพวกพี่ๆได้เกือบทุกเพลงเลย
นี่
วันนี้ไม่ได้แจมบนเวทีก็จะไปยืนร้องหน้าเวทีครับ
อ่า
หลายๆคนแบบเตรียมแบบนั้นนะ
ศิลปินอีกหนึ่งคนที่ผมชื่นชอบมากครับ
ใครฮะ
ศิลปินอีกหนึ่งคนที่ผมชื่นชอบมาก พี่เตรียมอะไรมาบ้างครับวันนี้
จริงๆวันนี้ก็เตรียมร่างกายถามว่าฟิตพอไหมอะไรพอก็ ก็ประมาณนึงครับ เพราะว่า สิ่งที่ต้องเล่นวันนี้มันไม่ได้ใช้ พลังเยอะเพราะว่าเพราะแบ่งๆกันร้องคนคนละไม่กี่เพลงใช่ไหมก็ ก็เอาเป็นว่าเหลือๆนะครับเหลือๆแล้วก็ แล้วผมก็คิดว่า ตัวผมเองก็ดีใจนะถ้าสาม gen เนี้ยอยู่กับผมเป็น gen ตรงกลาง ผมยุคสองพัน สองพันนะพี่จะเก้าสิบเก้าสิบ
จริงๆแล้วผมต้องผมต้องอยู่ฝั่งนู้นนะจริง
ผมอยู่สองพันต้นใช่ไหม
เริ่มแบ่งพรรคแบ่งพวกอะไร
เป็นโอกาสดีที่ได้มา ร้องเพลงร่วมกับพี่ๆน้องๆด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมี featuring ในบางทีด้วยน่าจะสนุกนะครับแล้วก็ ถือโอกาสมาซึมซับเพลงเก่าๆของพี่เขาด้วยแล้วก็ได้ร้องเพลงตัวเองให้ให้ให้คนพี่น้อง gen เราได้ได้ฟังกันด้วยหลายหลายท่านที่มาในวันนี้รับรองว่า ผมก็เต็มอิ่มแน่นอน
แล้วก็โชว์ในคืนนี้นะครับ ที่เรารวมศิลปินทั้งหมดแล้ว ไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง <laughs> จริงๆครับไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงเพิ่งมาเมื่อวานก็เลยลองลอง run through ดูแล้วโอ้โหเราคิดว่าแค่สองชั่วโมงกว่าๆกำลังดีที่ไหนได้มันลากไปเกือบสามชั่วโมงครับ นี่แค่เราแบ่งเพลงคิดของแต่ละคนมาแล้วนะครับซึ่งคิดว่าจริงๆแล้วเรามีเพลงกันมากกว่านั้นและอีกอย่างหนึ่ง Rock Brothers มันมีพี่น้องอีกเยอะนะครับ จะบอกได้เลยว่าพี่น้องของเราที่ผูกพันกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่เราเริ่ม มีงานชุดแรกกันมา หรือว่าต่างคนคนไหนมีงานก่อนคนน้องตามมาเนี่ยมันเป็นเวลาหลายปีมากความผูกพันนั้นยังอยู่กับพวกเราแล้วก็ episode ต่อไปอยากให้ทุกคนคอยติดตามว่า episode สี่ episode ห้ามันคือพี่น้องของ Rock Brothers ทั้งหมดจะมารวมตัวกันเพื่อจะสร้างสิ่งความประทับใจสร้างความสุขให้กับทุกคนที่ติดตามเรามาครับ
จริงๆวันนี้ยังมีพี่น้องเราอีกคนหนึ่ง อาจจะดูไม่ร็อกสักเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วหัวใจเขาร็อกมาก
ใครครับ
คุณหนึ่งจักรวาล
อ่าใช่ครับ วันนี้พี่หนึ่งจักรวาลจะมา
พี่หนึ่งอาจจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้เพราะว่าพี่หนึ่งกำลังขนเปียโนมาอยู่
การเป็นโนเลยใช่ไหม
ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ทราบพี่หนึ่งเป็นคนที่ทำงานเบื้องหลังให้กับศิลปินร็อกศิลปินหลายๆแนวมาอย่างยาวนานในบริษัทแกรมมี่ยาวนานมากครับ พี่หนึ่งก็เลยเป็นพี่น้องของพวกเราอีกคนหนึ่ง
ในโชว์มีใครที่ได้ร้องเพลงที่พี่หนึ่งเล่นเปียโน เราว่าเป็นไงมันเปลี่ยนบรรยากาศไปเยอะไหมจากความร็อก
อันนี้เป็นความตั้งใจในโชว์ในวันนี้ในคืนนี้นะครับก็คือว่าจะมีช่วงที่เป็นพี่พี่หนึ่งมาเล่นเดี่ยวเปียโนพวกเราและให้พวกเราร้อง ซึ่งมันจะเป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง feeling อีกแบบหนึ่งจากเพลงที่คุณเคยฟังที่มีจังหวะอยู่ พอมาร้องกับเปียโน เราก็จะรู้สึกเป็น feeling อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน วันนี้ทุกคนจะได้ฟังครับ
พี่อีพี่กบพูดถึงการทัวร์หน่อยว่าเอ้ยเราพอเราเปิดความ Rock Brothers แล้วเราอยากมองเรื่องการทัวร์คอนเสิร์ตไว้อีกยังไงบ้าง
ครับการรวมตัวครั้งนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะที่เราอยากจะให้หลายๆคนที่อยากจะมีคอนเสิร์ต
ครับ
ตามต่างจังหวัดก็ดีคอนเสิร์ตในรูปแบบไหนก็ดี
คือพี่น้องที่อยู่ที่อยู่ต่างจังหวัดบางทีก็พอเห็นงานวันนี้แล้วก็อยากจะอยากดูพวกเรา
ใช่ครับ
แน่นอนว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอน
แน่นอน
เราจะได้ไปทัวร์ ให้พี่น้องแฟนคลับเราต่างจังหวัดได้ชมกันแน่นอนแต่ว่าการไปในแต่ละครั้งเราอาจจะมีศิลปินที่ไปเซอร์ไพรส์ในแต่ละที่ที่แตกต่างกันบ้าง
ค่ะ
นะครับ
ความมั่นใจการขึ้นเวทีของพี่ยี่ล่ะเพราะว่าเรามีพี่ๆ support
เนี่ยค่ะด้วยความที่มีพี่ๆ support เนี่ยแบบว่าแล้วก็น้องๆด้วย คือแค่มาซ้อม ก็แบบขนลุกแล้วอ่ะนึกออกไหมคะไม่ว่าจะซ้อมในห้องห้องอัดซ้อมกับ band แล้วก็มา run through กันแบบ คือเราไม่ได้ขึ้นไปบนเวทีเราก็นั่งจ้องร้องตามอยู่ข้างล่าง คือแบบ เราเอาใจร้องเดียววันเนี้ย
ก็คุยกันอยู่ตลอด ในช่วง สี่ห้า วันที่ผ่านมา ยี่บอกว่ายี่ตื่นเต้นมาก ยี่ก็ผมก็เลยถามว่ายี่ตื่นเต้นเรื่องอะไร เพราะว่าการร้องของยี่ยี่ก็ทำได้อยู่แล้วจากการจากการซ้อมจากการอะไรต่างๆเนี่ยยี่กังวลอะไร ตอนนี้หายยัง
ตุ้ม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 
ก็แน่นอนแหละยี่สิบกว่าปีเนาะแต่เชื่อได้เลยครับคืนนี้น้องสาวเราเต็มร้อย
ผมผมมั่นใจใน ผมนะ มั่นใจในศิลปินรุ่นรุ่นเนี้ยรุ่นพี่ๆเขาทุกคน ถ้าร้องในห้องอัดผ่านมาได้ตั้งแต่ปีนั้นๆแล้วนะผมว่าทุกคนสุดยอดทุกคน มีรุ่นผมเนี่ยที่จะอ่อนลงอ่อนลงเพราะว่า
โอ้
มันจริงๆอันนี้ผมพูดจริงๆครับผมพูดกันยิ่งบ่อยๆเลยว่า
ย ไป
ผมมั่นใจในศิลปินรุ่นพี่ๆทุกคนที่ผ่านรุ่นนั้นมาได้ถือว่าผ่านการเคี่ยวเข็ญจากโปรดิวเซอร์ของของแต่ละคนมาเนี่ยถือว่าถือว่า แข็ง ยาวนานเหมือนถึงว่าแบบแบบว่า คุณภาพอะ ยังไงก็ไม่ตก
ยี่กี่กี่ปีนะครับที่หายไป
อ่าก็ไม่ได้ขึ้นเวทีจริงๆเนี่ยน่าจะมี ยี่สิบ ปี
ครั้งนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่จะมีครั้งต่อๆไปหรือเปล่า หมายความว่านี่คือยูยี่ comeback หรือเปล่า
อ่า
อ่า
อ่าก็มีพี่ๆ support อย่างเงี้ยเนอะมันจะไม่ไปต่อไปได้ยังไง มันต้องไปต่อ
อ่า
แสดงว่าเรื่องมันไม่จบอยู่แค่นี้
สิ ไม่น่า
ก็ขอบคุณคอมเมนต์ทั้งหลายที่
มากๆ
เราพยายามติดตามคอมเมนต์เกี่ยวกับกับกับยี่ทั้งหมดนะครับในเฟซในเฟซของผมก็ดีใน
ค่ะ
Rock Brothers ก็ดีทุกคนให้กำลังใจยี่ เกือบเกือบทั้งร้อยที่เข้ามาคือให้กำลังใจยี่หมดเลย
มากค่ะกำลังใจเยอะมากกำลังใจที่ส่งมาเรารู้สึกถึงเราก็เลยแบบเราก็จะให้ไปด้วยใจ